สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ เอส Channel นะครับ กับอากาศยามเช้าที่สดชื่นนะครับก็ นะครับก็ วิธีการดูแลกล้วยด่างนะครับก็ การดูแลในตะเข่ง กับการ ดูแลในดินนะครับมันก็จะจะแตกต่างกันนะครับก็ ไม่ว่าจะการ การให้ลูกออกมานะครับการ แยกหน่อมันก็จะ ยากนะครับมันจะยากมันจะยาก ยากกว่ากันนะครับแล้วก็ ดินนะครับเรื่องดินนะครับเรื่องดิน ดินก็ต้องดีด้วยนะครับดินก็ต้องดีด้วย นะครับก็ ต้องไม่มีกรดไม่มีด่างนะครับก็ นะครับพวกนี้มันก็ จะสมบูรณ์นะครับต้นก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ รากแข็งแรงสมบูรณ์นะครับอันนี้นะครับเพิ่งขี้ใบใหม่มาสองใบ นะครับสองใบ ในสี่วันนะครับ สี่วันขี้ใบใหม่มาสองใบ ใบ ขี้มาหลอดแรกนะครับ ตอนแรกยังเป็นหลอดแรกก็คือใบนี้ครับ ดูหลังใบนะครับดูหลังใบ ดูหลังใบนะครับ อีกลายหนึ่งนะครับหลังใบอีกลายหนึ่ง ดูลายเพ้นท์ใหญ่ๆนั้นเลยนะครับ หลังใบนะครับนี่หลังใบนะครับ สีแดงนะครับลายเพ้นท์ใหญ่ๆนั้นเลย หลังใบนะครับแล้วดูหน้าใบ ดูหน้าใบกัน นะครับ ไม่มีลายเพ้นท์เลยนะครับแต่มีลาย ฝนดาวตก นะครับ ฝนดาวตกระยิบระยับเต็มใบเลย นะครับแต่หลังใบดูนะครับดูหลังใบ ดูนะครับ นี่เสน่ห์ของ ของกล้วยแดงอินโดนะครับ เสน่ห์ของกล้วยแดงอินโดนะครับ อันนี้เพิ่งแตกใบใหม่มานะครับ เพิ่งจะบานเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งจะบานเมื่อวานนี้ นะครับดูหน้าใบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังใบ ลายเพ้นท์นะครับลายเพ้นท์ใหญ่ๆหน้าใบกับหลังใบจะไม่เหมือนกัน นะครับหน้าใบกับหลังใบจะไม่เหมือนกัน ดูนะครับใบจะ เนี่ยครับเพิ่งขี้ใบใหม่ใบมันยังหุบๆอยู่เลย <laughs> ใบยังหุบๆอยู่เลย นะครับ นะครับอัญมณีกล้วยด่าง อันนี้อัญมณีกล้วยด่างนะครับก็ ของผมก็ไม่มีอะไรวิธีการดูแลของผมก็ มีแค่ แค่ ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์นะครับปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ นะครับปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์นะครับปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ นะครับเพื่อ บำรุงรักษาดินนะครับเพื่อบำรุงรักษาดินนะครับ นะครับดูครับ ดกงามนะครับแล้วก็สีสันสวยงาม เป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับแต่ละใบนะครับ ดูนะครับ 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 ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ นะครับ สะท้อนแสงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ ใบจะมันแวบเลย เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำเปล่าให้ดูนะ เป็นไงครับ สีสันสดใสไหม <laughs> ผมยังทึ่งเลย นะครับ ใบมันแวบเลย นะครับ ดูนะครับ ดูสีสันนะครับ ดูนะครับแต่ละใบ นะครับ อัญมณีกล้วยด่างจริงๆนะครับ อัญมณีกล้วยด่างจริงๆ ตลาดไปได้ไกลนะครับ ตลาดไปได้ไกลนะครับ ตลาดไปได้ไกล เขาขายตัวเขาเองนะครับ ด้วยความสวยงามนะครับ เขาไม่ขายด้วยตัวเรานะครับ เขาขายด้วยด้วยตัวเขาเองนะครับ ใครมาเห็นใครก็ชอบนะครับ ผมโพสต์ลงไปในเฟซนะครับ เพื่อนเห็นเพื่อนก็ชอบนะครับ ทุกคนนะครับ ถามราคาหมดเลยนะครับ ถามราคา อันดับแรกเลยครับ ถามราคาหมดทุกคนเลยนะครับ ว่า ซื้อมาต้นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะครับ ก็ เขา หลังจากที่คุยกับเพื่อนก็ แล้วเรามาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ดูนะครับ ลองมา มันมานอนคิดดู มันขายตัวมันเองนะครับ นะครับ กล้วยด่างเนี่ยจะขายตัวเองนะครับ จะขายขายตัวเขาเอง เขาจะขายตัวเขาเองนะครับ ความสวยงามของเขานะครับ ดูนะครับ โดนน้ำนะครับ นะครับ กล้วยด่างเนี่ย เขาจะขายตัวเขาเอง กล้วยใบสีแดง ใบแดงแป๊ดเลย <laughs> นะครับ ใบแดงแป๊ดเลย นะครับ แล้วก็มีรอยด่าง เป็นสีเขียวสะท้อนแสง นะครับ ดูนะครับ สะท้อนแสงไหม ยิ่งโดนไฟนีออนนะครับ ไฟนีออน หรือว่าเข้ากล้องนะครับ สะท้อนแสงขึ้นมาเลย นะครับ การตลาดนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ เขาขายตัวเขาเองได้อยู่แล้วนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องต้อง ต้องให้คำแนะนำกับลูกค้านะครับ นะครับ แล้วก็รับประกันหลังการขายนะครับ รับประกันหลังการขายนะครับ หลังการขาย คือไม่ว่าลูกค้าจะเอาไปปลูก ลูกค้าจะเอาไปทำเป็นธุรกิจ ลูกค้าจะขายยังไง จะทำยังไงนะครับ ถึงจะขาย เขาขายตัวเขาเองได้นะครับ เขาขายตัวเขาเองได้ ด้วยความสวยงามของเขานะครับ เราไปโชว์ที่ไหนก็ได้นะครับ ไปเปิดบูธโชว์ก็ได้ ตลาดนัดก็ได้นะครับ นะครับ เขาขาย เขาขายด้วยตัวเขาเองได้นะครับ ส่วนเรื่องราคามันก็อยู่ที่เรานะครับ มันอยู่ที่เรา นะครับ มันอยู่ที่เรา แล้วก็อยู่ที่ตลาดตอนนี้ด้วยนะครับ ว่าตลาดราคามันเป็นยังไง ขึ้นลงยังไงนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ดู แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีๆนะครับ เกี่ยวการปูทางนะครับ อย่างกล้วยหนึ่งต้นนะครับ ทำยังไงให้ได้มีแม่สักสิบต้นนะครับ ก็คือลูกชุดแรกเราก็ยังไม่ขายนะครับ ลูกชุดแรกยังไม่ขาย ผมตีขั้นต่ำเลยเนาะ ออกมาสี่หน่อ ต่อต้นนะครับ ขั้นต่ำสี่หน่อ แต่จริงๆแล้วมันเกิน มันเกินสี่หน่อนะครับ จริงๆแล้วมันจะได้สักหกเจ็ดหน่ออย่างเงี้ย จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราดูแลจริงๆแล้วมันได้สักหกเจ็ดหน่อนะครับ แต่อันนี้เราตีขั้นต่ำสี่หน่อนะครับ ก็เอาสี่หน่อไปเป็นแม่พันธุ์ก่อน นะครับ เท่ากับมีห้าแม่พันธุ์ นะครับ มีห้าแม่พันธุ์ นะครับ มีห้าแม่พันธุ์นะครับ ห้าแม่พันธุ์ มีห้าแม่พันธุ์นะครับ ออกลูกมาอีก แม่ละสี่หน่อ สี่ห้ายี่สิบนะครับ ยี่สิบ ขายสักสิบ เอามาทำแม่สิบก็เป็นสิบห้าแม่นะครับ ก็เป็นสิบห้าแม่นะครับ เป็นสิบห้าแม่ นี่คือการให้คำปรึกษา หลังการขายนะครับ และการรับประกันหลังการขายนะครับ กล้วยนะครับ ลูกค้าถึงจะไว้วางใจนะครับ หรือว่า ความซื่อสัตย์นะครับ ต่อการขาย นะครับ ความซื่อสัตย์นะครับ เครดิตนะครับ การสร้างเครดิตนะครับ หลังการขายนะครับ ความซื่อสัตย์นะครับ นะครับ แล้วก็ให้ คำแนะนำเสร็จแล้วก็ต้อง ให้ความดูแลหลังการขายด้วยนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ใช่ปลูกแล้วตายนะครับ เราก็ต้องให้ความดูแลหลังการขายด้วยนะครับ แนะนำนะครับ นะครับ ก็ หลักๆเลยก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ นะครับ ก็ วันนี้เรามาอัปเดตดูนะครับ ว่าหลอดใบใหม่ที่มันเพิ่งแตกออกมามันเป็นลายไหนนะครับ ก็เป็นลายเพ้นท์ ลายเพ้นท์เม็ด ลายเพ้นท์ ลายเพ้นท์เม็ดฝนนะครับ ลายเพ้นท์เม็ดฝนนะครับ ใบใหม่ เป็นลายเพ้นท์เม็ดฝนนะครับ ลายเพ้นท์เม็ดฝน นะครับ ใบใหม่ที่แตกมานะครับ นะครับ ขอกราบลาไปก่อนนะครับ กับกล้วยแดงอินโดสวยๆนะครับ นะครับ ยิ่งโดนน้ำใบยิ่งมันนะครับ ใบยิ่งมัน มันแบบเลย นะครับ สะท้อนแสงขึ้นมาเลยนะครับ ใบมันแวบเลย สวัสดีครับ ติดตามกันได้ทาง YouTube และ Google นะครับ ทุกช่องทาง เอส chanal underscore saichon นะครับ สวัสดีครับ